สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอ้ำ GameStrategies นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Starship ให้ทุกคนฟังให้เข้าใจง่ายที่สุดกันนะครับผม ครับ ก่อนอื่นเลยเกม Starship เนี่ยเป็นเกมแนวไหน เล่นยังไง ใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับผม เกม Starship เป็นเกมที่ใช้เทคโนโลยี NFT นะครับผม บน wax Blockchain ที่จะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปในโลกของ Starship ในฐานะสวมบทบาทเป็นนักผจญภัยที่จะออกไปสำรวจกาแล็กซี่เนี้ยแล้วไปยึดไปเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆในเกมนี้กันนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะออกไปแบบไหนและมันต้องเริ่มจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ Starship เนี่ยเราจะออกจาก Space Station หรือสถานีอวกาศนะครับผม เพื่อไปค้นหาดวงดาวที่อยู่ในกาแล็กซี่ของ Starship นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยก็คือก่อนที่เราจะออกจาก Space Station ได้เนี่ยเราต้องมีอะไร 1. เราต้องมียานก่อนครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่ายานเนี่ยจะมีได้อย่างไร และยานมีกี่ระดับบ้างนะครับผม ทีนี้การที่เราจะเป็นเจ้าของยานได้นะครับ เราต้องถือเหรียญที่ชื่อว่า Starship นะครับผม และการถือเหรียญเยอะถือเหรียญน้อยมีผลต่อระดับของยานที่เราจะได้รับเลยนะครับ ทีนี้ยานเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Common ถึง Founder นะครับ ยานตั้งแต่ระดับต่ำสุดจนถึงระดับสูงสุดแตกต่างกันยังไง ยานที่อยู่ระดับสูงสุดเคลื่อนที่ได้เร็วสุด และใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ยานที่อยู่ระดับต่ำสุด ใช้เชื้อเพลิงเยอะที่สุด แล้วก็ เคลื่อนที่ ช้าที่สุดนะครับผม การเคลื่อนที่เร็วกับการเคลื่อนที่ช้าระหว่าง Space Station หรือสถานีอวกาศไปถึงดวงดาวที่เราค้นหาเนี่ย มันมีผลประโยชน์แตกต่างกันยังไง หรือมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ เคลื่อนที่เร็วเนี่ยตัวเกมเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะฮะ คนที่สามารถไปเจอดาวคนแรกได้เนี่ยจะเป็นเจ้าของดาวดวงนั้นไปเลย แต่คนที่ตามมาที่หลังจะสามารถทำได้แค่เก็บเกี่ยวหรือค้นหาทรัพยากรในดวงดาวดวงนั้นเพื่อเป็นของตัวเองนะครับ โอเค คนที่มียานเร็วกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าของเยอะกว่า แต่คนที่มียานที่เคลื่อนที่ช้ากว่า ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่สามารถเป็นเจ้าของดวงดาวได้นะครับผม เพราะในหนึ่ง Space Station เนี่ยหรือในหนึ่งสถานีอวกาศสำหรับกาแล็กซี่เนี่ยที่เป็นเกม Starship เนี่ยจะมีดวงดาวอยู่ทั้งหมด 10,000 ดวงเลยนะครับสำหรับ Space Station 1 Space Station นะครับ โอเค ทีนี้หลังจากนั้นที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้ยานมาได้ยังไง เราก็ต้องรู้ว่าก่อนที่ยานของเราเนี่ยจะออกบินไปได้เนี่ยเราต้องประกอบยานด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้าง เรามียานแล้วเรายังต้องมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็น NFT ทั้งหมด 11 ชิ้นครับ NFT 11 ชิ้นเนี้ยจะเอามาประกอบกันเพื่อให้เป็นส่วนประกอบส่วนต่างๆของยานนะครับ ให้ยานตัวเนี้ยประกอบเข้าไปเสร็จปุ๊บเรามียานเราเอาชิ้นส่วนประกอบเข้าไปปุ๊บปุ๊บยานถึงจะบินได้ แล้วก็ Launch ออกไปหรือเคลื่อนที่ออกไปเพื่อหา planet ให้เรานะครับ แล้วก็ยานพวกนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสามารถเอาทรัพยากรจาก ดวงดาวดวงนั้นกลับมาได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ โอเค เรามาสรุปกันคร่าวๆนะครับ เพื่อนว่าเกมนี้น่าสนุกยังไง เกมนี้มีจุดเด่นตรงที่ว่ามันน่าค้นหา การที่เราออกไปในอวกาศเนี้ยมันน่าค้นหามาก และสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจและผมรู้สึกตื่นเต้นกับมันจริงๆ ก็คือ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของดาวได้ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของทรัพยากรตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอุปกรณ์ขั้นต่ำสุดจนถึงขั้นสูงสุดเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของดาวเหมือนกันทุกคนนะครับผมก็ตัวผมเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เข้าไป test ในช่วงวันที่ 10 ที่เป็นช่วง test phase ของเกม Starship ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมจะอธิบายทุกข้อมูลที่ผมสามารถสรุปได้ให้ทุกคนฟังใน episode ต่อไป แล้วก็จะอธิบายละเอียดเลยว่าพอเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย component หรือว่าชิ้นส่วนของยานเนี่ยตั้งแต่ชิ้นที่ 1 ถึงชิ้นที่ 11 เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรจริงๆกับมันละเอียดสุดๆเลยครับผม ถ้ายังไงฝากติดตามกลุ่มของพวกเรา GameStrategies ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Starship ก็พวกเรามีกลุ่ม Starship NFT ที่เป็นของ GameStrategies ใน Facebook ถ้ายังไงผมขออนุญาตทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกผม GameStrategies ด้วยครับ ขอบคุณครับ